สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับประโยค ที่เรียกว่าประโยค reported speech กันนะครับ ประโยค reported speech นั้นก่อนที่จะมาเป็นประโยค reported speech นะครับ เราจะเรียกว่าประโยค direct speech นะครับด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นลักษณะของประโยคที่เป็น direct speech ซึ่งเป็นประโยคที่มีคนกล่าวไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็นำมาเล่าต่อให้เพื่อนฟัง ซึ่งประโยคลักษณะนี้นะครับ เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าจะมีเครื่องหมายคำพูดนะครับ ในแต่ละประโยคจะมีเครื่องหมายคำพูดแสดงเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนการเปลี่ยนไปสู่ประโยค reported speech นั้น ก็จะมีหลักการนะครับในการเปลี่ยนแปลงอยู่ดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าในเรื่องของ tense นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นว่าถ้าในประโยค direct นะครับ ใน direct speech เนี่ยเป็นประโยค simple present ในประโยคที่เป็น reported speech นั้นก็จะกลายเป็น simple past นั่นเอง มีคำถามต่อไปอีกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าประโยคไหนเป็น tense อะไรนะครับ อันวิธีการสังเกตนะครับ ก็คือให้ดูที่คำกริยา อย่างในประโยคนี้นะครับ I am 20 years old คำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่า am นะครับ ซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนเป็น reported speech นะครับ จาก am ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็น was เพื่อให้สัมพันธ์กับประธานนะครับ จุดสังเกตที่สำคัญนะครับก็คือว่าประโยค reported speech นั้น จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ อันนี้คือส่วนที่ 1 แล้วก็อันนี้คือส่วนที่ 2 ก็คือเอาประโยค 2 ประโยคนะครับ มาเชื่อมต่อกันด้วยคำว่า that ซึ่งคำว่า that นะครับ เราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีการใส่เครื่องหมายวงเล็บเอาไว้ ประโยค I am 20 years old เนี่ย คนที่พูดก็คือ Alison นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาประโยคของ Alison มาพูดต่อเนี่ย เราก็ต้องบอกด้วยว่า Alison เป็นคนพูดนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยคำว่า Alison said that ซึ่งคำว่า said that ก็คือถ้าเราแปลนะครับ ก็จะแปลว่า กล่าวว่าหรือพูดว่านะครับ Alison said that she was 20 years old She ตัวนี้นะครับก็คือ มาจากคำว่า I นั่นเองนะครับ เราต้องเปลี่ยนสรรพนามนะฮะสรรพนาม I เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น she เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สัมพันธ์กับ Alison ดังที่เราบอกมาแล้วว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของ Alison นะครับ จาก be เปลี่ยนมาเป็น โทษทีนะครับ จาก am นะครับ am เปลี่ยนมาเป็น was นะครับ จาก I ก็เปลี่ยนมาเป็น she นอกนั้นเหมือนเดิมครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลง ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ลองดูประโยคถัดมานะครับ ประโยคถัดมานะครับ I have two sisters คำว่า have เป็นกริยาช่องที่1นะครับ เมื่อเรามองไปที่ด้านขวาเราจะเห็น คำที่หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะก็คือคำว่า had ซึ่งตัวนี้เป็น กริยาช่องที่2ของคำว่า have นั่นเอง I have two sisters ประโยคนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดเอาไว้นะครับ เวลาที่เราไปเขียนเป็น reported speech นะครับ เราก็เริ่มจาก he said that อันนี้คือในส่วนของประโยคนำเขากล่าวว่า he had two sisters เห็นไหมครับ จาก I นะครับของประโยค direct speech ก็เปลี่ยนมาเป็น he จาก have นะครับกริยาช่องหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็น had นั่นเอง นอกนั้นเหมือนเดิมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองดูประโยคที่ 3 นะครับ ประโยคที่ 3 I live with my brother แน่นอนครับกริยาช่องที่ 1 ก็คือคำว่า live นะครับ จับคู่เลยก็ได้ครับ จับคู่ไว้เลย จาก live ช่อง 1 นะครับ ก็เป็น live ed ช่อง 2 นะครับ จาก I ก็เปลี่ยนมาเป็น นะครับ she นะครับ จาก my นะครับ my ก็เปลี่ยนไปเป็น her ครับ นั้นประโยค I live with my brother เนี่ย Lucia นะครับ Lucia เป็นคนพูดเอาไว้ ก็จะกลายเป็น Lucia told us that she lived with her brother ถัดมานะครับก็จะเป็น present progressive คำว่า progressive นะครับก็คือกริยาที่มีการเติม ing และด้านหน้าจะมี verb to be นำหน้านะครับ ก็จะเป็น am studying ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการแยกลักษณะของ tense นะครับ แนะนำให้มองไปด้านขวานะครับ เราจะเห็นว่า ในส่วนนี้จะมีการ mark นะครับ เอาไว้แล้วว่า การเป็น progressive นั้น จะต้องเริ่มต้นด้วยอะไร และต้องมีกริยาลักษณะไหน นะครับ เพราะฉะนั้นจาก am studying มีการเปลี่ยนแปลงแค่ verb to be เท่านั้นนะครับ ก็คือจาก am ก็เปลี่ยนเป็น was นะครับ เป็น was จาก I นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น he นะครับ I ก็เป็น he นะครับ ประโยคนี้ Daniel เป็นคนพูดนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยคำว่า Daniel told me that he was studying law คำว่า law ก็คือกฎหมายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ simple past นะครับ ประโยค simple past ก็คือจะใช้กริยาในรูปกริยาช่องที่ 2 นะครับ I went out with Mike จาก simple past นะครับ เมื่อเป็น reported speech ก็จะมาเป็น past perfect นี่คือหน้าตาของ past perfect นะครับ ก็จะมี had บวกกริยาช่องที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับก็คือกริยาที่เป็นรูปของ simple past ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกริยาในชุดของ past perfect คำว่า perfect นะครับ ก็จะมี to have ซึ่ง to have นั้นจะตามด้วย verb 3 ซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่า gone นั่นเองนะครับ present perfect นะครับ present perfect ลักษณะของ present perfect ก็คือ to have นะครับ ตามด้วย verb 3 เรามองไปที่ด้านขวานะครับ จะสังเกตว่าจะมีการ mark คำว่า had แล้วก็ verb 3 นะครับ finish เติม ed ช่อง 3 นั่นเองนะครับ จาก I have already finished ก็จะเป็น he said that สังเกตไหมครับ จากประโยคนี้นะครับ จะเห็นว่าคำว่า that หายไปนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่เขียนก็ได้ พอเราเริ่มที่จะชินกับประโยคลักษณะนี้นะครับที่เป็น reported speech เราก็ไม่จำเป็นต้องที่จะต้องเขียนคำว่า that ลงไปก็ได้นะครับ อย่างประโยคนี้อย่าง past perfect เนี่ยก็จะเป็น he said he had already finished เป็นที่เข้าใจกันว่า หลังคำว่า said เนี่ยจะมีคำว่า that อยู่นะครับ present perfect progressive นะครับก็คือ have บวก been บวก verb เติม ing ก็จะกลายเป็น past perfect progressive อันนี้ต้องจำนิดหนึ่งนะครับชุดนี้เลย วิธีไล่นะครับ วิธีไล่ก็คือ Past perfect progressive ไม่ยากนะครับคำว่า past ก็คือคำว่า had เนี่ยเป็น verb 2 perfect นะครับคำว่า past perfect ก็คือตัวนี้ลักษณะของ perfect นะครับ progressive ก็คือ be บวก verb ing ก็จะกลายเป็น past perfect progressive นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น future นะครับ future อนาคตนะครับที่ใช้ be going to ในส่วนนี้นะครับ be going to be going to เนี่ยเราก็ขีดเลยครับ I'm going to go I'm going to go สังเกตนะครับ ก็จะกลายเป็น was หรือ were นะครับ จับคู่เลยครับ จับคู่เทียบเอาเลย แบบนี้เลยนะครับเนี่ย He said that he was going to go to the mall after lunch นะครับ ต่อมาครับ future ที่ใช้คำว่า will ก็จะเปลี่ยนมาเป็น would นะครับ มันคำว่า will เนี่ย เวลาใช้จะต้องมีกริยาช่องที่ 1 ตามหลังมานะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้จาก will see ก็จะเป็น would see อันนี้ไม่ยากนะครับ She said that หรือ she said she would see him later คำว่า can นะครับ ก็จะมาเป็น could I can't come ก็จะเป็น couldn't come เห็นไหมครับ จะมาคู่กันเลย He said he couldn't come to the party คำว่า must นะครับ ก็จะใช้ had to must เนี่ยเวลาใช้จะต้องมีกริยาช่องที่ 1 นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่า go นั่นเอง จาก must go ก็จะกลายมาเป็น had to go นะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับจะมีบางคำนะครับ ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นคำว่า here นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็น there นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จากใกล้เป็นไกลคำว่า here เนี่ยก็คือมันอยู่ใกล้ใช่ไหมครับ ไปเปลี่ยนให้มันไกลตัวมากขึ้น จาก here ก็เปลี่ยนเป็น there I'm working here ฉันทำงานที่นี่ เมื่อเราเอาไปเป็น reported speech นะครับ ก็จะกลายเป็น he said he was working there I do it now จาก now นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น right away นะครับ จาก yesterday ซึ่งเป็นคำบอกเวลาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็น the day before แล้วก็จากคำว่า next week ก็จะเปลี่ยนไปเป็น the following week เป็นไงล่ะครับ พอที่จะเข้าใจประโยคที่เป็น reported speech มากขึ้นกันหรือยัง อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่า ให้หาโจทย์นะครับลักษณะของข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้มาทำเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจในเรื่องของ reported speech ได้มากขึ้นนะครับ และวันนี้ก็ขอจบในเรื่องของ reported speech ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ